พาโลอปรินายโก คนโง่คนพาลไม่ควรเป็นผู้นำนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทย กับมหาวิไลคนเดิมนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาไหว้พระเจ้าล้านทอง พระประธานภายในพระอุโบสถวัด พระแก้ว วัดนี้ตั้งอยู่ที่ถนนไตรรัตน์ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย เป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญ เป็นวัดมหานิกาย พระเจ้า ล้านทองเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยขัดสมาธิ ราบ หล่อด้วยทองสำริด มีขนาดหน้าตักกว้าง สอง เมตร สูง สอง เมตร แปดสิบ เซน มีน้ำหนักถึง หนึ่งพันสองร้อย กิโลกรัม เดิมหลวงพ่อ ล้านทองประดิษฐานอยู่ที่วัดงามเมือง ปัจจุบันวัด พระแก้วมีพระครูสุธีสุตสุนทร สมพงษ์สิริมังคะโร ปริยัติธรรมหกประโยค เป็น เจ้าอาวาส เดี๋ยวพาเพื่อนๆเดินดู รอบๆวัดนิดนึง อเสวนาจะพาลานังปันทิตานันจะเสวนา ปูชาจะปูชนียนัง เอตัมมังคะระมุตตมัง ซึ่งแปลความหมายว่า ไม่ให้คบคนพาล ให้คบ แต่บัณฑิต จงบูชาบุคคลที่ควรบูชา กิจสามอย่างเป็นมงคล อย่างยิ่งนะครับ ด้านนี้คือหอประวัติของพระธรรมราชานุวัตร อดีตเจ้าอาวาส วัด พระแก้ว พระอารามหลวง นี่นะ ทุกขโตทุกขฐานังให้ทุกแก่ท่าน ทุกนั้นถึงตนนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะ